ดังนั้นความยากไม่ได้อยู่ที่รู้อัตรากำลังนะ อยู่ที่รู้แล้วทำไงต่อ แต่ท่านต้องวาง policy ก่อนนะ โอเคไหมครับ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ย ผมใช้คำมาแบบนี้ก็คือ เอาปริมาณให้รอดก่อนไหม เรื่องคุณภาพค่อยว่ากัน เพราะคุณภาพมันเกี่ยวข้องกับ competency ของคนด้วยเนาะ เกี่ยวข้องความรู้ทักษะความสามารถของคนด้วย โอเคไหมครับ อ่ะ กลับมาเรื่อง workforce analysis หรือการวิเคราะห์ตามกำลังนะครับ ความหมายอย่างง่ายของมันเลยก็คือ หาความต้องการกำลังคน ไปเปรียบเทียบกับกำลังคนที่มีเกิดช่องว่างกำลังคนแล้วหาวิธีการจัดการโอเคนะครับ อ่ะพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ปีหน้ายอดขาย 30% ใช่ไหมตกลงต้องใช้คนกี่คน แล้วที่มีมีกี่คน หักกบลบกันจะต้องเพิ่มจะต้องลดหรือเท่าเดิม ถ้าต้องเพิ่มต้องลด จัดการยังไง จบ แค่นี้เองฮะ ฟังง่ายเนาะแต่ทำโคตรยากอะเอางี้ก็แล้วกัน ในความเป็นจริงเป็นแบบนี้แหละนะครับอ่ะเวลาเราดูความต้องการกำลังคนเนี่ยนะครับ ตกลงองค์กรเขามี S curve อันใหม่ไหม เขามีเป้าหมายความเติบโตอันใหม่ไหม เขา drive งานไปในทางไหน ถูกต้องไหมครับ กลยุทธ์เขาไปในทางไหนสมมตินะครับ สมมติเขาใช้กลยุทธ์ต้นทุนต่ำสมมติเขาใช้กลยุทธ์ต้นทุนต่ำนะครับ งั้นแปลว่าเขาต้องบีบ cost ถูกต้องไหมครับ พอเขาต้องบีบ cost นั้นน่ะทายก่อนได้เลยว่าเขาจำกัดการใช้กำลังคนถูกต้องไหมครับ พอมาเป็นแบบนี้เห็นทิศทางกลยุทธ์ขององค์กรแล้วล่ะ งั้นแปลว่าสิ่งที่องค์กรจะต้องทำเลย HR จะต้องทำก็คือ เวลาอัตรากำลังคนอันไหนออกให้ verify ความต้องการกำลังคนทุกครั้งโอเคไหมครับ เว้นแต่หน่วยงานที่เป็น profit center เช่น marketing กับ sales ไม่ต้องวิเคราะห์ ถูกต้องไหมครับอ่ะเนี่ยมันก็เอามาดูประกอบกันนะครับ ถ้ามองในเชิงตำรานะ มองในเชิงตำรานะ อย่างสำนักงานกพ.เนี่ยบอกว่า เวลาที่หน่วยงานราชการเนี่ยจะดูด้าน supply กำลังคน เมื่อกี้ดูความต้องการนะ นี่คือด้าน demand นะ นี่คือด้าน demand นะ ถ้าดูตาม supply กำลังคนเนี่ย องค์กรต้องดูแนวโน้มความเคลื่อนไหวตามกำลังนะ องค์กรต้องดูนะแนวโน้มการสูญเสียตามกำลังต้องมานั่งวิเคราะห์วิเคราะห์ว่าปีนี้จะเกษียณกี่คน นะครับ จะมีการย้ายออกไปกี่คน เช่นบางทีเขาขอย้าย ยกตัวอย่างเช่น กรมป่าไม้อย่างเงี้ยเขาขอย้ายจากหน่วยหนึ่งไปหน่วยหนึ่งอะ ต่างจังหวัดกันอย่างเงี้ย จังหวัดนั้นคนก็ขาดถูกต้องไหมครับ อันนี้แหละเขาเรียกว่าการวิเคราะห์แนวโน้มการสูญเสียกำลังคน มีจะเกษียณไหม มีที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งไปไหม อย่างเงี้ยครับ วิเคราะห์เนี่ย competency เป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ ตลาดแรงงานเนี่ย การจ้างงานเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างนะ ไม่น่าเชื่อนะ หน่วยงานราชการเนี่ยจะเจอปัญหา คนน่ะวิ่งหาทำงานราชการให้ควักนึกออกไหม แต่มีกรมเดียวที่หาคนไม่ได้ คือกรมพินิจและคุ้มครองเด็ก ไม่น่าเชื่อนะ กรมราชทัณฑ์เนี่ยมีคนวิ่งชนเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ ผลประโยชน์มั้ง ไม่รู้สิ แต่กรมพินิจน่ะ เปิดรับราชการยังไม่มีคนอยากสมัครเลยอะ หนึ่งนะครับ หนึ่ง ไปทำงานกับความทุกข์ยาก เห็นพ่อแม่ร้องไห้ทุกวันเนี่ย ทำงานไม่ถึง3 เดือน หนุ่มสาวรุ่นใหม่ลาออก มันทุกข์ใจ เอาเจ้าที่ราชทัณฑ์ไปเห็นผู้ต้องขังไหมไม่ได้เห็นหรอก เขาจะรับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์น่ะระดับเด็กๆอ่ะเข้าไปอยู่ในแดน ระดับปริญญาตรีอย่างพวกเรานั่งออฟฟิศข้างนอก เขาไม่เอาเข้าไปหรอก ไม่งั้นพวกปริญญาตรีอย่างเราเขาเรียกนักทัณฑวิทยาออก รับปวชปวสเนี่ยเข้าไปคุมผู้ต้องขัง มันไม่จำเป็นต้องใช้ skill อย่างพวกเราอย่างวุฒิปริญญาตรีนึกออกไหมฮะ แต่ว่า สถานพินิจเนี่ย รับคนวุฒิต่ำๆไปไม่ได้ เพราะ มันต้องใช้ความรู้ทางจิตวิทยา มันต้องมี maturity พอสมควรไม่งั้นเอาเด็กไม่อยู่นึกออกไหม โอเคไหมครับ นี่ ไม่ใช่หาคนไม่ได้อย่างเดียวนะ DSI ก็หยิบคนจากกรมพินิจเปิดรับสมัครมา คนกรมพินิจลาออกตูมเลย ข้ามไปอยู่ DSI เพราะอะไร พกปืนได้ เท่กว่า มีอำนาจทั่วราชอาณาจักร และผลประโยชน์มหาศาล ไม่ต้องพูดถึงผลประโยชน์ก็ได้ มีค่าตำแหน่งเนี่ยเดือนละ 12,000 ในขณะที่กรมพินิจได้ 5,500 ยกตัวอย่างนี้ครับ อ้าวเขาก็ต้องวิเคราะห์ด้วยถูกต้องไหมครับ เขาก็ต้องวิเคราะห์ด้วย เขาก็ต้องเอาปัจจัยนี้มาวิเคราะห์ด้วยถูกต้องไหมครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันโอเคไหมครับ ในองค์กรของเราสมมติเราจะรับวิศวกร ในย่านนี้เขาจ่ายอยู่เท่าไหร่ จริงไหมฮะ เราจ่ายเท่านี้มันจะจ้างได้ไหมอ่ะจ้างได้แต่มันจะจ้างที่แบบเกรดลงมาหน่อยถูกต้องไหม ยกตัวอย่างอย่างเงี้ย เนี่ยคือข้อมูลที่เอามาดู แต่ผมไม่โฟกัสเรื่องข้อมูลชุดนี้เลยนะ เป็นเรื่อง supply side นะ เป็นด้าน supply นะแต่ผมสนใจด้านเดียวคือด้าน demand นะ โอเคไหมครับ ในความเป็นจริงเวลาเราดูอ่ะเราดูคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับในวันเนี้ย หาคนเนี่ย หาเผื่อโลกวันหน้าเลยนะ เหตุผลเพราะมันจะไม่มีคนเกลื่อนอยู่เหมือนเดิม ทุกวันนี้ องค์กรโดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยในอันนี้จากประสบการณ์ผมนะผมว่าอยู่ใน mindset ประมาณว่าขอเลือกหน่อยก็แล้วกัน ขอเลือกคนที่ใช่ตั้งแต่ต้นทางเลย อ่ะอย่างนี้นะ องค์กร ท่านมีนโยบายในการบิวคนไหม บิวคนเนี่ยหมายความว่า รับมาตั้งแต่ เด็กๆอ่ะ แล้วมาเลี้ยงต้อยให้ค่อยๆโตไปอ่ะ เหมือนข้าราชการอ่ะ ถูกต้องไหม รับเข้ามาตั้งแต่ระดับ สมัยก่อนแต่ระดับ3เลยเงี้ย แล้วก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆนึกออกไหม มีไหมราชการรับผอ.เข้ามา ระหว่างทางเลยเงี้ยมีไหม ไม่ค่อยเจอหรอกเจอแต่รัฐวิสาหกิจ เห็นไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้น คือพวกพี่ๆที่รอเกษียณน่ะส่วนมากก็ตำแหน่งใหญ่ๆประสบการณ์เยอะๆใช่ไหมครับแต่พอรับเด็กใหม่เข้าไปมันจะทันกันไหมฮะ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นพอคนที่เข้ามามันทันไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันก็จะเด้งออกเลยสิ อันนี้คือด้าน supply side นะ ที่ท่านต้องดูด้วยนะ จริงไหมครับต่อให้มีความต้องการเนี่ยแต่มันไม่มีคน มันก็ต้องกลับมาดูแล้วคนในอ่ะทำไงจริงไหมฮะ จริงไหมฮะ ดังนั้น บอกไปแล้วว่าวิเคราะห์ตามกำลังไม่ยากหรอกครับ มันมีเทคนิควิธีของมันอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าการบริหารกำลังคนท่านเตรียมใจไว้เลยยิ่งนานวันยิ่งซับซ้อนขึ้น